ทอดซี่โครงหมูจ้าพี่น้องกำลังสีเหลืองจ้า โซโซ ไปพอสิ ตำบักทั่วจ้าพี่น้อง ใส่ปลาร้าลงไปจ้า ใส่น้ำปลาลงไป ตำบักทั่วกับทอดหมูจ้า บีบบักนาวหวดลงไปพี่น้อง แล้วก็ใส่บักเขือเทศจ้าบักเขือเทศลงไปเลย แล้วก็ยั่วยั่วยั่วจ้าอืม โอ้โอ้ยลืมลืมลืมน้ำตาล น้ำตาลตัด เพื่อความกลมกล่อมพี่น้อง ซุป สีสันเป็นตาแซ่บจ้า น้ำตาลน้อยนึงพี่น้อง อืม น้ำตาลน้อยนึง ตัดเพื่อความกลมกล่อมจ้ะ โอ้ยสีสันเป็นตาจัดจ้านด้วยจ้ะ ปลาเป็นตาแซ่บอยู่พอยังเป็นเนื้อ พ่อใหญ่กับหัวกวนพี่น้อง ยายกินนัวเลิกจากน้อยพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย กินกับปิ้งอัน เป็นปิ้งอันโอ้ยทอดหมูไหมพี่น้อง มึงด้วยล่ะ สีสันจะกินย่างคักเลย แซ่บพร้อมพี่น้องเอ้ย โซ ความบึบลงถ้วยพี่น้อง อืม พี่น้อง ข้าวเที่ยงข้าวบ่ายจ้านวดลูกค้าเพิ่งสิแล้วพี่น้องเอ้ยหิวหิวหิว อืมเป็นไดสีสันพี่น้องเอ้ย สีสันน่ากินมากเผ็ดจัดจ้านจ้า
Så.
อ่าเบิ่งพี่น้อง พูน เผ็ดได้ใจบักคักพี่น้องเอ้ย อืมคิดได้ใจบักคักแล้วก็ ทอดหมู เบิ่ง กำลังสีเหลืองจ้าทอดไฟอ่อนๆพี่น้อง โอ้ยมันคือเป็นจังซี่เนาะทอดไฟอ่อนๆว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ไฟอ่อนๆว่าซั่น อิหยัง แหมเบิ่ง คือเป็นหมูใหม่ติพี่น้องบัดทีนี้